ครับพี่volume มันไม่มีนะมันต้องสั่งมันจะมี volume ที่มีอยู่จะมีไม่เยอะ ผมซ่อมช่องที่หนึ่งให้พี่ดูช่องหนึ่งเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเนาะ
มันเนี่ยผมกล้าบอกเลยว่าคุณเทียบกับสินทรัพย์อะไรก็ได้ มันไม่มีการแบ่งแยกที่ชัดเจนเท่า
power พี่มันแรงนะเร่งแล้วไฟมันจะขึ้นไม่เยอะมันดัง
คริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่ผมตกใจ
อันนี้พอได้อยู่นะอันนี้
เฮ้ยตอน volume มันแห้ง ตอนคนไม่สนใจเนี่ยมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ แผ่นซ้าย
แล้วตอนที่มันเยอะเฮ้ยมันวิ่งจนเราคิดว่า
ข้างเดียว นะครับ อันนี้ pan ขวา
มันวิ่งได้แบบนี้จริงๆเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าผม
อืม
อันนี้ pan ขวา
ต้องเทียบกับหุ้นเมื่อสมัยก่อนที่จะมีสิ่งที่เรียกว่า
pan อันนี้
cash balance
pan ได้แล้ว
ถ้าเป็นภาษาเทรดเดอร์หุ้นเขาจะเรียกว่าติดคุก
แต่ทีนี้
อืม
ไอ
เขาจะเรียกว่าเฮ้ยติด
้
cash ละติด
volume pan ที่เราจะต้องซื้อมาใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ volume pan ตัวเก่า volume pan ตัวเก่ามันจะเป็น ตัวครึ่งๆอย่างนี้ แล้วมันจะมีกึกตรงกลาง ที่เราซื้อใหม่มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ มันจะไม่มีกึกตรงกลางแล้วที่ไม่มีตัวแบ่งร่องตรงกลาง ตัวนี้หาซื้อไม่ได้ ยังไงก็หาซื้อไม่ได้ ในประเทศก็ไม่ได้ ต่างประเทศก็ไม่มี นี่ตัวนี้นะ แต่มันใช้งานเป็น volume pan ได้ปกติ ตัวนี้ pan ซ้ายขวาได้ปกติ
เรื่องเทคนิคมาก่อนก็เป็นสายที่ดู fundamental ของเหรียญด้วยถูกไหม
pan ซ้าย pan ขวา
ใช่ครับ
อืม ทีนี้ตัวที่เราศึกษาระบบเทคนิคเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง
ทีนี้ เอฟเฟก
อย่างผมเป็นสาย Elliott Wave ดู indicator เรียกว่าอนุบาลเลยอะป.2 ป.3เลยสำหรับผม indicator หรือว่าสายเทคนิคที่อาร์ตดูอยู่
เอฟเฟกใช้งานได้ปกติ
เป็นในรูปแบบไหน
ผมเป็นรูปแบบไฮบริดผมมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งซึ่งแก
โอเคนะผมว่าถ้าซ่อมแล้วเอฟเฟกมันในตัวมันก็ใช้งานได้ด้วย
ผมมองว่าไม่
แล้วก็ออกเงาก็
ซึ่งสไตล์ที่ผมเลือก
ใช้งานได้ปกติด้วย ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วละโอเคแล้ว ทีนี้เหลือพี่ตัดสินใจละว่าจะเอาอะไรในประเทศหรือต่างประเทศนะ พี่สรุปให้ผมแล้วกันครับ ครับพี่ก็ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะตอนนี้ อ๋อลืม เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
คุณหมอแกรี่ เกนเซอร์ มันเลยทำให้เราคิดว่า เด็กจะได้เกิดหรือเปล่า
แผนซ้าย
นะครับ
แผนขวา
ก็เป็นอะไรที่ ทั้งน่าลุ้นทั้งทำให้รู้สึกเหมือน
ไฟจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า power พี่ มันแรง
คือดูกราฟ Bitcoin เนี่ยรู้เลยว่ามัน
มันขึ้นอยู่นะครับ
กำลังเมาคลื่นอยู่
ขวา
นะครับกำลังเมาคลื่นว่าจะขึ้นจะลงจะผ่านไม่ผ่านปลายปีนี้จะมีการ
เอฟเฟก เมื่อกี้นี่ผมแกะให้อีกทีนะเปลี่ยนพัดลมข้างหลังให้ใหม่ นี่พัดลมเก่าพี่ ผมก็เอาพัดลมไอ้มือสองที่ผมมีอยู่ที่มันใช้ได้ดีอยู่ เปลี่ยนให้พี่พัดลมมันดัง ตอนนี้เงียบแล้ว ทุกอย่างโอเคหมดแล้วพี่ใช้ได้เรียบร้อยครับผม